อะโด
สวัสดิ์เสร็จแล้วสวัสดิ์
เฮ้ยเย็ดแค่
เฮ้ย
เฮ้ย
เห็นปะเนี่ย
เปลี่ยนเปล่าเปลี่ยนเปล่าแก้เปล่า
เห็น เอ้ยไม่เห็น
อ้าว
สวัสดีค่ะ
ทำอะไรอ่ะ
วันนี้เป็นไรวันนี้มีงานเหรอ
วันนี้วันเสาร์พรุ่งนี้วันอาทิตย์เราถึงเราหยุดงานครับผม
ปกติอยู่เสาร์อาทิตย์นะ
อะไร
ปกติอยู่เสาร์อาทิตย์นะบริษัทอ่ะ
ไม่อยู่อาทิตย์วันเดียว
เพราะเราขยัน
อ๋ออย่างก็
ใช่ทำงาน7 วันหยุด1 วัน
ทำงาน6 วันหยุด1
6 วัน
6 วันใช่ทำงาน6
วัน
ทำงาน
วัน
7 วันนี่ฟ้องเลยนะ
เกิน
พูดอะไรก็อยากพูดพูดก็พูดไปโอเคเกมวันนี้ที่เราจะมาเล่นกันนะครับผมคือเกมปิดตาพิมพ์ดีด
ตาพิมพ์ดี
ก็กติกาประมาณนี้
โอ้โหเฮ้ยหัก
เด้งแรงด้วยโอเค
เก้าอี้
ก็อย่างเช่นเคยนะคะเด็กอายุต่ำกว่า18 ปีควรมีผู้ปกครองให้คำแนะนำเพราะว่าเราจะพูดคำว่า เฮ้ยมึงไปเซ็นเซอร์ให้กูด้วยนะแม่กูถามนะเว้ยถ้าพูดคำหยาบขนาดเนี้ยไอเฮียไอสัตว์ไอหีไอหมอยหีคุยแตกโอเค ใครจะเล่นเป็นคนแรก
โอ้เรา
พี่บอ
นี่ไงนั่งแล้วนั่งแล้วนั่งแล้วก็เล่น
ย
เอางี้ดีกว่าถามมาก่อน
เลย
skill นิ้วการพิมพ์คีย์บอร์ดของแต่ละคนให้จาก <laughs> อย่าไม่บอกเลย
ยังไงไม่ให้คะแนนเลย
จาก0 ถึง 10ให้ตัวเองกี่คะแนน
ศูนย์
0เลยเหรอ
ไม่ชอบเล่นคอม
อ๋อแล้วเจเนี่ย
มึงก็ต้อง7 8ว่ามั่นใจในตัวเองดิวะ
เพราะว่าอะไรพิมพ์คุยกับผู้ชาย <laughs> แล้วพี่บอยอ่ะเต็ม10ให้กี่คะแนน
11
หุย
เฮ้ยเกินละ
ไม่อยากครบแล้วอ่ะทุกเทปทุก EP คนนี้เขาเก่งเกินเพราะว่าอะไรเพราะอายุเยอะสุด
เก่งจัด
แก่แล้ว
ของอายุเยอะสุด
ดูงาน
เป็นเรื่องเลย
ไปคนต่อไปเถอะ
ฟุกอ่ะ
50 พอ
0 ฮะ
50พอพิมพ์ลูกค้ายังตอบผิดเลย
ไอ้ฟุกออกไปจากเฟรมดิ
50%หรอ
ฮะ อะไรอะไรเหรอแจ็ค
ไม่ อยากได้อะไรป่ะไม่
โอเค
โธ่
แล้วก็แจ็คนะคะตัดต่อเชื่อได้ว่าแจ็คพิมพ์ถูกแน่ๆวันนี้
100% ไปแจ็คอะ
100% เพราะแจ็คน่าจะเป็นคนที่เก่งคอมที่สุดในวันนี้
น่าจะเต็ม
แล้วก็เหมยก็คือเปิดตาพิมพ์ยังพิมพ์ผิด และจะเป็นแบบว่าเจล girl อะ ต่อเล็บเจลอีกอย่าง
เออจริงไอ้พวกผู้หญิงเป็นเล็บยาวๆอ่ะจริงๆมันชอบผิดนะ
โอ้แล้วดูคีย์บอร์ดอยู่ดิโอ้
ใช่แล้วก็คีย์บอร์ดวันนี้นะคะนี่ค่ะคีย์บอร์ดของไม่เขาไม่สปอนเซอร์
คีย์บอร์ดจิ๋วอีก
อ๋อโอเค
โอเค
เกือบแล้วเกือบได้ขายแล้วนะ
งั้นเดี๋ยวเรา <laughs> เกือบได้ขายแล้วแต่ว่าไม่เข้า
เออ
เดี๋ยวเรามากำแบไหมว่าใครจะเป็นคนเริ่มก่อน3 2 1กำแบ ใครก่อนวะมึงดูดิ
เอาไม่มีอ่ะเอาอีกที
ยัง
กำแบ
อ้าว เอาชนเว้ย
กำแบ กัน
ไม่ต้องเล่นแล้วอ้าวพี่เจนนี่
โอเค
ได้แล้วเหรอว้ายเจนี่คนแรกเจนี่คนแรกครับผม
หวีคนแรกเลยเหรอ
สู้ๆนะเพื่อนโอเค จับฉลากคำที่จะได้ว่ามีคำว่าอะไร คำที่เจนี่ได้คือ
รถคันนี้มีเด็ก
คิดเอง
รถคันนี้มีเด็กแล้วคำเนี้ยกูเป็นคนเลือกเองด้วยนะประเด็นอ่ะ
โอเค เป็นคนคิดเองด้วยเหรอ
ใช่
อ่ะโอเค
อ่ะสักหน่อย
ปิดตาก่อน
เอ้ย
เดี๋ยวก่อนนะ
ตาบอลเหรอ
ตาบอด
สรุปนี่กี่นิ้ว
สองนิ้ว
โอ้โหแย่เลย
มึงลืมตาหรือเปล่า
เออเห็นนี่หว่าอย่างนี้โกงว่ะ
โอเครถคันนี้มีเด็กไหนมึงลองพิมพ์ฝหกดเอกอาสวดิ
มั่ว เดี๋ยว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 
ฝหกดเอกอาสวก่อนพื้นฐานกูว่ามึงน่าจะต้องพิมพ์ถูก
เอ้ยมึงอย่าไปพูดดิ
จะพิมพ์ยังอ่ะ
หวีทำไมมันเล็กจังอ่ะ
ฝหกดดิ
ไม่จะพิมพ์ได้ยังอ่ะ
ฝ ฝหอ ฝหอ
โหถูกด้วยเฮ้ยเก่งจัด
ก ด
มั่วมั่ว
เอก
พิมพ์เฮ้ยยันเท่เป๊ะผิดตัวเดียวอ่ะ
เอกอา ส
มั่วมาก
ว
ผิดตัวเดียวจริงๆอ่ะให้ใครพูด
โอเค
ไม่ต้องเปิดดูหรอกนี่
โอเค
ลบไปดีกว่า
โอเค อ่ะ keyword ที่เจนี่ได้คือคำว่ารถคันนี้มีเด็กเริ่ม
รถคันนี้มีเด็ก
เราไม่จับเวลานะคะเธอจะพิมพ์นานสักชั่วโมง40
หุย
นาทีก็ได้ไม่เป็นไร
โอเคแล้วประเด็นคือมันไม่เหมือนคีย์บอร์ดที่เราใช้คอมทุกวันอ่ะทุกคนพูดไปก่อนพูดไปก่อน
ได้หนึ่งข้ออ้าง
พูดไปก่อน <laughs> เดี๋ยว อันเนี้ยอ้าวไม่ใช่อันเนี้ยแถวแรก
อันนี้มันเป็นแผ่น
นั่นน่ะไงจับทาง
นี่แผ่น
รอเรืออยู่แถวไหน
เอ๊ะ
เราเลยแถวนี้
เฮ้ยอี รถ
เดี๋ยวเอ็มบนเนี่ย สอถุงอยู่แถวนี้แหละสอถุงอ่ะ
เออ
เออ
มันไม่ไปสักอันเลย
อย่าไปทักดิ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
โอ้โห
ทักทำไมอย่าไปทัก
นี่รู้หมดเลย
ไม่ใช่คิดว่ามันกดไม่ได้ไง
เอาแบบเพื่อนเอางี้กูให้มึงตาเริ่มใหม่
เออ
เริ่มใหม่อีกทีนึงอ่ะ
อ่ะเอาใหม่ใหม่ใหม่
หนึ่งสองสามเริ่ม
ปึ๊บ ปึ๊บ
ไม่ใช่เก้รถดิ
รถ
เหมือนเดิม
คัน
นี้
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 มี
มี
เป็นไงล่ะ
เด็ก
นี่
สระเอ
เออยู่นี่ดอเด็กอยู่นี่
ไม้แปด
ชิปหายแล้วไม่แปดอ้าว
ชิป
ชิปอยู่ไหนชิปอยู่นี่
ไม้แปดกอ
ปึ้ง
เออกอไก่
ไก่
ก็ไก่อยู่แถวนี้แหละ
โอเค
มี
คิดว่าตัวเองถูกกี่คำ
ไม่ถูกเลยสักคำเอ๊ะ
ไม่อยากแก้หน่อยเหรอ
งั้นเปิดตาเอ้ยเดี๋ยวอยากแก้ไหม
ไม่อยากแก้เหรอ อยากแก้อะไรตรงไหนไหม
โอ้ยแก่แล้วไอ้เหี้ยผิดตรงไหนก็ไม่รู้
ไม่แก้ใช่ไหม โอเคเปิดตาได้ มันไม่เป็นคำเลยมึง
มันไม่เป็นคำเลยอย่างน้อย
มันไม่มีคำเลยค่ะ
กูมีสระเอค่ะ
โอเคมึงถูกใส่ตัวเดียว
แต่ตรงนั้นคำว่าตรงนั้นอ่ะมันคันนั้นอ่ะ
มึงกดคำว่ารถอะรถใช่ป่ะถอถุงมึงกด
เออ
F5 เว้ย
เหรอ
เออมันก็เลยไม่ขึ้นสักตัวเลยเว้ย
อันนี้แถวแรก
ได้กดก่อนก่อน
อ๋อนี่ไงแม่
เออ
เจนนี่ไม่ได้คะแนน
ศูนย์คะแนนไปโอ้ย
ปึงปึง
ไม่ได้ไม่ถูกแล้วเลยเหรอ
เสียชื่อไม่ออกเลย
ไม่มีคำถูกเลย
สระอะสระเอสระอะหอหีบฟอฟันหอทงหอหีบ
อ่ะ
ต่อไปที่แนทครับผมอ่ะลบก่อนแนทลบ
ปิดตาปิดตาปิดตา
คำที่แนทได้ก็คือ
แทมแทมแทม
โอ้นี่จะตีตอนไหน
โอ้โห
ไข่ต้มหมาอ้วนตุบไข่ต้มคือหมาที่ออฟฟิศนะคะทุกคน ไข่ต้มหมาอ้วนตุบโอเคถ้าพร้อมแล้วปิดตา
มีสระด้วย
โอเค
กี่นิ้ว
สอง
โอ้โหตอบถูกอีกอะ โกงใช่ไหมนี่มันจะคนโกง
แหมตาโตเชีย
อ่ะไข่ต้มหมาอ้วนตุบนะคะเริ่ม
อันนี้แถวแรกสอง
ไข่สระไอ
เออ
ขอไข่
หนึ่งสองโอ้ย
เอ
ไม่เอก
เฮ้ย
อ
ไม่เอก
เฮ้ย
ต่อเต่า ไม้โท
ไอ้แจ็คอย่ากาก
มอม้า
อันนี้บ่
เฮ้ย
หอหีบ
โอเคเป็นคำแล้วทีนี้
อันนี้หอหีบต้องอยู่แถวนี้
หอหีบหอหีบมอม้าสระอาอ้วน
เฮ้ย
อ้วนออ่างไม่โท
เฮ้ยจะท่า
เฮ้ย
เฮ้ยมึงพิมพ์ถูกเยอะจังวะ
เฮ้ย เฮ้ย
วอแหวน
วอแหวนวอแหวน
นอหนู
เฮ้ย
เฮ้ยไหนๆมึงบอกว่ามึงไม่โถไม่เก่งไง
ไม่เล่นคอม
อ้วนเลยใช่ป่ะเขาก็ตุบต่อเต่า
อย่าโกหก
อย่าโคก
อย่าโกหกด้วย
พูดไทยไม่ชัดเลยหนู
อย่าโกหก ต่อเต่าสระอุ
เอออะไร
สระโอ ไม้โท
เฮ้ย ไอ้เหี้ยไข่ต้มขึ้นรถ
บอใบไม้
ไอ้เหี้ยเข้
เสร็จแล้วแก้ไหม
มีคำไม่อยากไม่แก้ด้วยเหรอ
ไม่แก้เหรอ คิดว่าตัวเองมีคำว่าถูกไหมสักคำหนึ่ง
ไม่มี
จริงเหรอ
อืม
งั้นเปิดตา
เฮ้ย
ไม่มั่นใจในตัวเองเลยเหรอ
กระตึบยายบายเอกกิจแบบเลเล
โอ้โห
กระดึบ กระตึบดึบ
กระตึบกระติอากระตึบเด โอเคคนต่อไปพี่บอย เอากูคนสุดท้ายเลยเหรอวะ
โห
ฮ่าฮ่า
ปรมาจารย์เลยนะคนเนี้ย
ไอ้แจ็คมันแซงขึ้นมาเลยกูกลัวคนสุดท้าย
กดเครื่องคิดเลขไม่มองอ่ะบอกเลย
อ่ะ คำที่พี่บอยจะได้ก็คือคำว่า
อ้
นี่เลย
อ้าวดวงสมพงษ์
าว ไม่ต้องบิน
ไม่ต้องบินให้สูง
ไม่ต้องบินให้สูง อย่างใครเขา
โอเคประสานเสียงต้องถอดแว่นมาเนี่ย
ไม่ต้องบินให้สูง
อยู่ไหนอยู่ไหนไปอะไรอ่ะ
เอายังเอายัง
อ่ะโอเค
เอาเลย
คำอะไรนะ
ไม่ต้องบินให้สูง
ไม่ต้องบินให้สูง เออ
เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ
เป็นไง
ไม่
ใช่หรือเปล่า
โอ้โห
ข้างบนข้างบนข้างบน
เดี๋ยว
ต้องเหรอต้องเหรอต่อเต่า
บรรทัดที่สอง
บน ขึ้นไปอีก เด้อ
อ่า
ยก
ลบลบงองู
พี่บอย
ไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ อวดมาเยอะด้วย
เฮ้ย
ถือว่า
เฮ้ย
เธอ
ไอ้นี่ไม้ม้วนอยู่นี่
เอ้ยเอ้ย
โอเค
มายิบมายิบมายิบ
เอาหีบอยู่นี่
เฮ้ย
ของจริงแล้วแหละ ไม้โทอยู่นี่
อีกนิดนึงอีกนิดนึง
เจอ
ดูดิให้
แต่
อ่ะสูงสูง
แล้วสูงสูง
หูกูจะแตกว่ะ
สูงสูง
สูง
สูง
ถ้าหูกูจะแตกว่ะเยอะ
ใกล้อะไรแหละโอ๊ยไปอีก
ชิปอยู่ไหนชิปอยู่ไหน ชิปอยู่นี่กดจึ๊บสระอูฟ้า
นั่นแหละ
สูง
แกไหมถามมึงเดียว
แก้ไหม
ครบเหรอ
ครบ
ครบแล้ว
ครบแล้ว
แล้ว
แกป่ะ
ไม่ต้องบินให้สูง
กูว่ามีถูกสองคำ
นี่เป็นไงพร้อมแล้วอ่ะเปิดตา
ฮึบฮึบ
ไทยเอ็งบินให้
โอ้โห
เป็นไง
บู
อ้าวมีบิน
อืม
บินเออบินถูกบิน
อ้าวกูได้
อุ้ยพี่บอยได้หนึ่งแต
ถูก เฮ้ยพี่บอย
หนึ่งแต้ม
้ม
แม่งเก่งสุดละ
ว่ะ สุดยอดแล้ว
เออ ต่อไป
ไป
ฟุก โอเค จับเลยได้คำว่าอะไรโชว์กล้องด้วยนะโชว์กล้องด้วย
คำเดิมไหม
กลับหัว
โอเค
อะไรวะน่ะรถคันนี้
เฮ้ย
ไม่ใช่
สีชมพู
อันนี้สีชมพู
ไม่ใช่
อ้าวโอมีคันไม่มีรถนะ
คันนี้
คันนี้
นี้สีชมพู
สีชมพู
สีชมพูโอ้โหเป็นเรื่องเป็นราวอยู่ทีนี้
โอเค ไม่ยากไม่ยากฟุกไม่ยาก
ปั๊บปั๊บปั๊บ
นี่
ปิดดิ
คือผมเปิดให้
ไอ้เหี้ยหรือเฮ้ยไอ้กู
จะได้มองเห็นจะได้มองเห็น
เออ
แพ้แสงอะดิอย่าเปิดโอ้ย
เปิดตาหน่อยเปิดตาหน่อย
เหี้ยเดี๋ยวเขาตกใจ
อันนี้คันนี
คันนี้
้
เอ้า
สีชมพู
สีชมพู
ไม่เริ่มแล้วเหรอ
เริ่มแล้วดิ
เริ่มเลย
โอ้ยเหี้ยมือ
คำแรกก่อนคัน
ขึ้นแบงบนแบงบน
นี่นี่นี่
ขึ้นไปหน่อยขึ้นไปหน่อย
นี่นี่นี่ชิปชิปชิป
โอ้
คุ้นมือคุ้นมือ
เออ
เฮ้ย
คัน
แหมเหี้ยแจ็คขับไม่ดีเลยอย่างงี้
คัน
คัน
นี้
กูคันละ
นี
ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ
่
อ๋อหนู
คันหัวอะไรตอนนี้
นี่ ทำไมมันรู้วะสี
ไม่ได้หนึ่ง
สี
ชม
ไอ้เหี้ย
ชม ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปชม
เออ ขอ มึงขอทำหาพระแสงอะไรวะเนี่ย
เออ
หนึ่งสอง
ชม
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 ยัง
ชมยัง
ชม
ยังชมก่อน
ช
โย
ม
โอ้ยแย่แน่เลยว่ะเหี้ย
ชมโอเค ชม ภู
โอ้
ถึงบนหน่อยเปล่า
เฮ้ย
ทีเดียว
ขวาขวา
ขวาอะไรกูจะหาลบ
แต่ละอูนี่ต้องกดชิปบอกแค่นั้น
ไม่รู้
ต้องกดชิปก่อน
เฮ้ยมึงทำอะไรเนี่ยไอ้เหี้ยขยับแป้นพิมพ์ด้วยเหรอ มันก็เตียนเกินละ
ไม่หาไม่เจอดิลบอ่ะ เอ้าไอ้เหี้ยกลางแมงแล้วเอ้า
เหรอ
เห็นแล้วภูแล้ว
กดเลยโอเคแก้เปล่า
ไม่แก้ไม่มั่นใจแล้ว
งั้นเปิด ระยี
ไร
โอ้โห
มาโยฟากะ
เจลูกอะ
ไม่มีใกล้เคียงเลย
เออทำไมพิมพ์ไม่ถูกเพราะว่าแป้นมันแปลกนะ
ไม่เกือบได้คำว่านี้แล้วนะ
แป้นมันแปลก แป้นมันไม่เหมือนแป้นปกติ
เออ
ใช่ใช่ใช่
ใช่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 ต่อไปเป็นแจ็คจ้า
แจ็ คจ้า
แจ็คจ้าแจ็ค็จ้า
แจ็คแจ ค
แจ็คเป็นคนที่พิมพ์เก่งที่สุดในนี้แล้ว
จริง
หืม
ใช่
จริง
เป็นคนเตรียมคำเองด้วยแล้วก็เป็น
จำ
เอา
ติดตาม
คน
มาไอ้เหี้ยแว่นนะเอาครับ
ที่ตัดต่อด้วยแล้วก็พิมพ์เทพที่สุดในออฟฟิศแล้วแหละ
อืม
อย่าให้เสียชื่อ
ใช้คำว่า
อะไรวะ
เกาเหลา
เกาเหลาอะไร
ทำไมอ่ะคนมันชอบกินนะเนาะ
เกาเหลาพิเศษ
เกาเหลาพิเศษ
อาเจ้า
กินอยู่ทุกวันนะ
เกาเหลาพิเศษ
ไม่สี่พยางค์เองอ่ะ
สั่งอยู่ทุกวัน
โอ้โหกินกันทั้งออฟฟิศ
อืมไม่แล้วมันสั่งทุกวันด้วยนะเกาเหลาเนี่ย
โอเค แจ็ควันนี้กินอะไร
เกาเหลาพี่
เกาเหลา
โอ้โห
แจ็คต้องเพิ่มไปอีกพยางค์หนึ่งเกาเหลาพิเศษครับ
เออเกาเหลาพิเศษครับ5 พยางค์
เอายังเนาะ
อืม
เอาดิพิมพ์เลย
หนึ่งสองสาม
นี่ชิปเนี่ย
เอ้ยนี่
เอ้
เฮ้ย
ย
ฟอร์มมาด
ฟอร์มผิดว่ะ
ี
ปั๊บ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 เอ้
เอ้
ย
ย
นี่เอายังเนี่ย
เอาแล้ว
อันนี้ก็ไก่
อ่
เอ้ย
เออ
า
เฮ้ยไก่ตามปะ
เคเอาไก่
เอกอาโซอาอยู่นี่อ่ะ
แน่
เน่
ไอ้เหี้ยเฮ้ย
อันนี้นี่
กูพูดอะไรหน่อยได้ไหม กูพูดอะไรหน่อยได้ไหมมึงไม่คิดว่าเผื่อมันผิดบรรทัดบ้างเลย
เออ
ไอ้เหี้ยมึงมั่นใจจังนะ
อันนี้คือเก่ายัง
เก่าแล้ว
เกา
เก่าแล้ว
อ๋อเกา
เอาเหลาเอาเหลา
เหลา
เก่า
เอาเหลาซะหน่อย
อ่า
อันนี้วะ ฮะ ฮะ
เออไอ้เหี้ย
เอาเหลา
เหรอเหรอ
พีเศษ
เหลายังเนี่ย
พี
ไม่เหลายัง
เหลา
พี่แล้วพี่
พีแล้ว
แล้ว
แล้ว
พีแล้ว
พีแล้ว
พี
สระอี
แล้วนี่สเปซบาร์เลยพี
พี
เออ
เอ
พี
เออ
อ
พี
พิเศษ
เศษ
พี่แล้วเศษละ
เศษ
เศษ
เศษสระเ
เส
ชิปชิปชิป
อ
เออนั่นแหละ
ชิป
สระเอก่อน
ชิปนั่นแหละชิป
มีสระเอหรือยัง
เศษแล้ว
ชิปอยู่นั่นแหละเออนั่นแหละชิปเออ
ชิป ชิปหาย
เออไอ้เหี้ย
อยู่
นี่ชิป
ชิปทำไม
เศษไง
นี
เอ่อ
ครับด้วยครับครับ ครับด้วยโชว์เข้าไปว่าเสียงแค่ไหน
เศษ
ครับ
เฮ้ยเคยอ่านหนังสือพระพุทธพระแบบว่าบทสวดว่ามันจะมีจุดอยู่ข้างล่าง
ครับ รอเรือ บอยมา
บอใบไม้อยู่ไหนบอไม้
พิมพ์ยังไงให้มันอยู่ช่องเดียวกันหมดเลยวะไอ้เหี้ย
โอ้ยมา
มันซ้อนห้าซ้อนสี่แล้ว
เนี่ย
โอเค
เออ
เปิดตาได้
พี่นัทพี่
ถ้าเดิมเท็ดเดย์
ปิ้นเลยใบลาออกอะ
อะไรวะนะ
แล้วอ้วนไปเยอะด้วย
เออ
บอกว่าเซียนด้วย
ยังไงล่ะ
จบเลย
ฉลามมันซ้อนกันหมดเลย
ใช่ไงเฮียใช่
มึงพิมพ์อยู่
พิมพ์ยังไงให้มันซ้อนได้อะ
มึงพิมพ์แบบ คนอื่นเขาพิมพ์แบบนี้ไอ้แจ็คพิมพ์ขึ้นอย่างนี้ไอ้สัตว์
เออ ไม่พิมพ์ขึ้นเลย
เออ
ไป ตามเลย
เอกอาสวมึงตรงแล้วเว้ย ตรงข้างล่างอะ
โอเคคำสุดท้าย
คำสุดท้าย
คำสุดท้ายเดี๋ยวเจนนี่จะหยิบให้นะคะ
สวัสดีวัน
เลย
สวัสดีวันจันทร์
ใช่เหรอ
ใช่
หูโคตรง่าย
สวัสดีวันจันทร์ค่ะ
เห็นว่าพวกคนแก่
มาดาม
ไม่เอาไม่ดี
โคตรง่ายฝึกพิมพ์มาทั้งวันวันเนี้ย
เออเอาดิ
เอ้ยกูจำ CEO ชอบส่งมาสวัสดีวันจันทร์สวัสดีวันอังคาร
เป็นรูปดอกไม้แล้ว
เขาบอกเขาตื่นตี 5
โอ้ยโอเคไม่แน่นอน
นางสอง
เดี๋ยว
เอายังเอายังเอายัง
พิมพ์
นะ
ไม่ลิ้นเล่นยังครับ
เดี๋ยวดิ
เดี๋ยวเล็งอยู่เล็งอยู่
โชว์เหมยลี่ไปทีนี้ครับ
เฮ้ย ก็จะปะก็จะปะเอ้ยแต่ต้องปะ
เออเอาหน่อยเอาหน่อย
เอ้ยไล่ไปเลยไล่ไปเลย
ไหลมาเลย
ไม่ ไอ้เหี้ยแล้วจะจับด้วยวะ
ถ้ากูมาแล้ว
ติดเล็บติดเล็บไม่ลงก็ดี
เออ
ฝอหอกอดอเอกอาสอ
เฮ้ย วอ
วอ
เย้อยากเรียนมา
มึงเห็นปะเนี่ย
ซ้อม
เอ้ยเห็นเอ้ยยังถูกด้วย เดี๋ยวลบก่อนลบก่อน
ลบ
อ่ะลบลบลบอ่ะเดี๋ยวเจนี่ลบให้นะ
ลบ ลบนี่ไม่ต้องเดี๋ยวลบเองนี่ทางนี้
ไม่ ไม่รู้นะ
ลบแล้ว
โอเค
เดี๋ยวนะ
เริ่ม
กูว่าแม่งไปแอบเล่นทั้งคืนหนึ่งว่าเมื่อคืน
สวัสดีสวัสดีก่อนเลย
สวัสดี
สวัสด
สี
เฮ้ยมา
วัส
สวัสดี
สวยไม่
กูปวดไหล่ไว้
ยกวายจะถึงนี่แล้ว
นิ้วพิมพ์แต่หลายเก่งอะ
วัดอะ
สวัส
มึงแกล้งปะเนี่ย
วัดอะ วัดอะวัดอะวัด
เดี๋ยว
วัด เฮ้เฮ้
อ้
กูลบก่อน
ยู
าว
ไม่หันอากาศ อ่ะไม่ใช่
ไม่
ลบ
ที่พูดมาเมื่อกี้นี่มั่นใจจัดเลยเหรอ
อ่ะลบหมดเลยเริ่มใหม่เลยเริ่มใหม่เริ่มใหม่
เริ่มใหม่เริ่มใหม่
เอาเริ่มใหม่เริ่มใหม่เริ่มใหม่เอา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 ใหม่
ไม่
เดี๋ยวขอตั้งสติก่อน
อะไรปั๊บ
ไอ้กดหน้าจอมันไม่ได้
กดละ
นี่ไม่ใช่เหมือนตัวพิมพ์
อ๋อเออโอเค
สวัสดี
ส
เฮ้ยนะ
วัส
สวัส
ด
สวัสดี
ี
สวัสดี
เอ้
เอ้ย เมื่อกี้มันแอบดู
เห็นไหมเนี่ย
มาดี
มันแอบดู
เห็นไหมเนี่ย
มาดีใช่ไหม
มอม้ามาไงวะน่ะ
ไอ้เหี้ยตรงนี้ มันขาดหรือเปล่าวะ
ปิดตามันนี้ปิดตามันนี้ อะโต
สวัสดเสร็จแล้วสวัสด
เฮ้ยเย็นแค
เฮ้ย
่
เฮ้ย
มึงเห็นไหมเนี่ย
เปลี่ยนเปล่าเปลี่ยนเปล่าแก้เปล่า
เห็น เอ้ยไม่เห็น
อ้าว
ไม่ใช่ไม่เห็น
อันนี้โกงนี่หว่า
โกงเห็นข้างล่างวะเนี่ย
เฮ้ย
เดี๋ยวนะ กูบอกให้มึงตั้งฝหกดอาสวจะพิมพ์ถูก
นี่แอบดูเหมือนน้องตาทิพย์ป่ะน่ะ
สวัสดละฝห
อ่ะสวัสดี
กด
ดี ดี
ดี
เอ้ย
เออ
สละมันนะมัน
ดี
เฮ้ยเย้ตัวเดียวกันเลย
ฝ
สวัสดีสวัสดี
ห กดเอกอาสวสวัสดีว
สอง
วั
ั
น
นพกดเอสววัน
วัน โวแหวน
อะไรไปเลย
วอแหวะไหลเป็นเฮียเลยนะปวดไหลไปหมดแล้ว
แล้วพิมพ์ไหนดีโยกดี
แล้วกูก็เก่งตามเลย
วัน
วัน
วันยัง
วัน
วันแล้ว
แอะว่าผิด อ่ะวัน
ลบ
เออ
นอหนูนอหนู
แม่อากาศแม่อากาศ
ไม่กูพิมพ์ไปรายการไปแล้ว
อ้าวแล้ว
กูพิมพ์ไปรายการไปแล้วเพื่อน จริงปะ
เออเออเออ
เดี๋ยว
สูตรใหม่พิมพ์มหาอากาศก่อนวาแหวน
เออสูตรใหม่อืม
อ่ะนี่มหาอากาศเดี๋ยวของก็รอยกับโซอยู่ตรงนี้ใช่ไหมมหาอากาศอยู่ข้างบนปัง
อืม อืม
เฮ้ยโอเค
นี่มหาอากาศ
อืมเออ
เฮ้ย
กูถึงคำว่าอะไรแล้ววะ
สวัสดิ์
สวัสดี
วันวันวัน
วันวันวัน
อ๋อวันเลยฮะนอหนู
วัน เออนอนหนูเออ
นอหนู จอจานจอ
จาน
จอจาน
อยู่ไหนนะ
อยู่แถวนี้อุ้ยเฮียเว้นวรรคไอ้สัตว์ ใช่ป่ะกูเว้นวรรคใช่ป่ะ
อ่ะลบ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 
ใช่
ลบ
เอ้ย
เย้ ขอเรียงให้
จอจาน
มีโยกตัวไปกดด้วย
นี่เมื่อกี้พี่นอนดึกนี่ไปจับมาใช่ไหมเนี่ย
เฮ้ย ไม่ใช่เดี๋ยวไม่ใช่จอจานไม่ใช่จอจานปึ้งนี่จอจานอยู่แถวนี้
ใครบอกมึง
เฮ้ยจอจานนั่นแหละถูกแล้วปึ้ง
เอ๊ะ
ไม่แล้ว เอียงซ้ายเอียงขวา
เสร็จแล้ว
เออ
ไม่หันอากาศ
อ่ะไม่อ่านกาดไม่อ่านกาด
ไม่หันอากาศ
อันนั่นแหละอ่า
นี่
ไม่แล้วเมื่อกี้จำได้ว่าลบไปกี่ตัว
นอหนู
นอนหนูปึ้ง
อ่า
ทอทหารปึ้งรอเรือ
อ่า
นี่รอเรือใช่ป่ะ
กรันปะ
เออใช่
รอเรือ
นั่นแหละ
กาลัน
การันชิป
เออ
ปึ๊บแถวสุดท้ายกาลัน
เออกะลัน
1 2 3 4 5 6 7 8 9
ปัง
10นี
โอ้โห
่
เอ้า
กู
ไอ้เหี้ยแม่งโคตรเก่ง
ว่า ตอนกูลบอ่ะกูลบแบบหลายตัวแน่เลยว่ะ
ไอ้
ไม่ลบตัวเดียว
แจ็ค CEO กูเก่งนะสวัสดีวันจันทร์เนี่ยครับเป็นภาษาไทยนะ
มึงดู เออ
เออ
ลองเปิดตาดูดิ CEO
กูมีภาษาอังกฤษเหรอ
สวัสดีของจริง
แถมไปด้วย
เออ
สวัสดี กูบอกสวัสดีอ่ะ
สวัสดีดี
เออสวัสดี
เอ้าแล้วทำไมมันถึงเป็นภาษาอังกฤษได้อ่ะ
ก็นี่ไงกดโดนอันนี้ไง
เออ แม่งโคตรเทพอ่ะ
โอ้ตายแล้วเมื่อกี้กูพิมพ์ถูกปะ
สวัสดีถูก
สวัสดีอะถูก
สวัสดิ์จะถูกดีไม่ถูก
ไม่ถ้าสมมติว่ามันเป็นภาษาไทยอ่ะกูพิมพ์ถูกปะ
ก็เกือบ
ไม่ถูก
ไม่ถูก
จะถูก
ใช่ปะไม่ถูกเหรอ
เหมือนไอ้แจ็คเลยไต่ขึ้นไปเลย
โห ทำไมไม่บอกว่าเป็นภาษาอังกฤษอ่ะได้เปลี่ยน
เว้ย
ถ้าแบบโถถ้าเป็น
ตัวเองจำท่าตอนตัวเองกดลบได้ปะ
เออ
โยกวันนี้นิ้วก้อยอะ
ใช่ปะกูเป็นวรรคใช่ปะ
อ่ะลบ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 ่
ใช
ลบ
เย้ ขอเรียงให้
ก็ปึ๊บเหวี่ยงไว้อย่างเงี้ย
จำไว้ไงจำไว้
ใส่ก้อยใส่ก้อย
โอเคโอเค
ไม่สรุปคะแนนนะ
สรุปคะแนนก็คือเหมยพิมพ์ถูกหมด3คำเลย
พี่บอย
กูบอกสวัสดิ์
สวัสดี
วัด
เฉยๆ
มึงได้แค่สวัสดีมึงไม่ถูก
อ่ะแล้วพี่บอยได้คำว่าอะไร
พี่บอยได้คำว่า
บิน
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 แล้วกูคำได้สวัสดีพี่บอยได้คำว่าบิน กูก็ต้องชนะป่ะ 2 พยางค์
โอ้คำว่าสะพิมพ์สองเสือตัวเดียวก็ถูก
ไม่สวัสดมันเป็นคำเดียวกันไง
เออมันคือความหมายเดียวกันแต่แค่มันอ่านสอง
โห
อืม
พยางค์
แล้วใครจะชนะปล่อยยิงฉุบเหรอ
หนึ่งเท่า
เท่าเท่าเสมอเสมอเสมอ
เสมอเสมอ
เสมอเหรอ
เออเราต้องรู้จัก
ได้ ตี
เอา
เสม
สองคนไง
งี้เออเอางี้ทุกคนโดนตี
อดิ
เออ
ยกเว้นกูกับพี่บอยโอเค
ไอ้แป๊บนึงครูดีๆหน่อย
เออ
เออ
เห็นในมือเปล่า
ไม่ใช่มึงอะวะกูอะตี
เอาตีมือเหรอ
เอาต้องเรือพี่บอยด้วย
เอามือมาเอามือมา ไม่ดี
ไม่
ไม่ดี
โอ๊ย
ไม่ดี
หัวไม่ดีหัวไม่ดี หัวไม่ดี หัวไม่ดี หัวไม่ดีมือไม่ดี
นี่จำไว้นะใครทำอะไรไว้แต่ถึงที่เรากัน
เออเกมหน้ามึงโดนแน่
รอบหน้าเจอกัน
ไม่เกมไม่เกมเลยโอเคสำหรับวันนี้นะคะก็ประมาณนี้เนาะก็ไปฝึก
ชนะอยู่แล้วอ่ะ
รอบเอางี้ดีกว่ารอบหน้าของจริง
อุ้ยเราเอาริไอ้คีย์บอร์ดอันนั้นเถอะ
เออ
เอางี้รอบหน้าของจริงเปลี่ยนคีย์บอร์ดให้มันเป็นคีย์บอร์ดแบบมาตรฐาน
เออใช
และเดี๋ยวมาดูกั่นอีกทีเพราะว่าอันนี้มันแบบว่าไม่ถนัดนะเนาะ
เล็กไปเล็กไป
เออมันเล็กมันเล็ก
โอเค อ่ะฝากทุกคนนะคะกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดติดตามทุกช่องทางนะคะแล้วก็ฝากดูคลิปอื่นๆของช่อง E-Ly Game ด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
หมันเที่ยวอ่ะ